สวัสดีค่ะ มีรถสภาพป้ายแดงมือแรกมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ไมล์วิ่ง 40,000 กิโลแท้ๆเลยนะคะ MG5 1.5 Auto Turbo ปี 2017 ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะสองสี สีขาวผสมสีดำสวยมากๆเลยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction เลขไมล์40,000 กิโลแท้ๆนะคะ เป็นรถมือแรกนะคะ book service ครบประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆเครื่อง1,500นะคะ เครื่องยนต์ turbo นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ เป็นรถซีดาน4ประตูที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ มือแรกค่ะ สภาพพร้อมใช้เลยค่ะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ ประหยัดสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถปี 17 นะคะ รถ 3 ปีเท่านั้นค่ะ สภาพสวยค่ะฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ MG5 1.5 เกียร์ออโต้ turbo ปี 2017 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ